อ่านขามา เก็บผักกระแยงครับพี่น้อง ลงมาตรง โอ้ ที่ไป อ้อมบักหอย ใส่น้ำปลาร้านัวพันล้าน เป็นบรรยากาศ ท้องทุ่งครับ บ้านๆ ปีใดฝนดีปีนั้นก็น้ำน้ำหลายเนาะ เก็บผักกระแยงไปใส่อ้อมบักหอย ใส่หลายเบิด ผักกระแยงนี่เพิ่นว่าเป็นยาเลือด เนาะ ยามเกี่ยวข้าวมันค่อยสิงามคัก บางท่านก็สิไปปลูกในกระถางเนาะ หน้าใสๆนี่บ่ได้ใส่แอปเด้อครับ อืม ฝนรินแซะแซะแซะอยู่นี่ อืมให้ฟ้าผ่ารถนี่ บ่ได้ใส่แอปครับ อ่า สมุนไพรครับสมุนไพรก็เป็นสมุนไพรแท้ๆใส่สบู่สมุนไพรระฆังยกครับ ที่พี่น้องป้องไป เอ่อสั่งนำผมผู้ขาบ่าวสุริยาผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ ท่านที่กำลังลังเลอยู่ร้านค้าร้านใดที่ยังบ่ทันมีนะครับ สามารถสั่งได้ในรายการหรือว่านอกรายการก็ได้เด้อครับ ศูนย์แปดแปดครับเก้าหนึ่งเก้าหกแปดสี่ศูนย์นะครับศูนย์แปดแปดเก้าหนึ่งเก้าหกแปดสี่ศูนย์นะครับเมนูอีสาน ครับ ถ้าปีหนึ่งไปเลยเต็มเลยเออ โอเค พิษโลกทั้งนั้นเลยครับโลกเก่า หัวพันล้านครับกล้าการันตี สุดยอดเลย โอ้ อืม พระกินก่อน โอ้พระร้านก่อน อืม เอาหมูหอยใส่นัวพันล้านก็สุดยอดครับเมนูอีสาน ทุกเมนูพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อ ร้านใดที่ยังบ่ทันมีครับตำบลหนองนาคำมีแทบทุกหมู่บ้านแล้วครับ ตำบลใดตำบลเชียงยืน เกือบที่ครบแล้วครับเกือบที่ครบทุกหมู่บ้านแล้ว นะครับนัวพันล้านครับ อืม สุดยอดพี่น้อง อีสานม่วนซื่นขอลาไปก่อน เด้อ อืม กินข้าวกันบัดที่นี่เอาหมูหอยก่อน ท่านใดที่สนใจนะครับสั่งได้นะครับศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก แปด สี่ ศูนย์ หรือว่าติดตามใน รายการอีสานม่วนซื่นทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์เมกะเฮิรตซ์กับบ่าวสุริยาอารมณ์ดีครับ ตามใจยังบ่ขึ้นอยู่ อืม โอเคบ๊ายบายลาแล้วครับ